สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมในตัวแทนของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ จะนำเสนอเครื่องพ่นฝอยละเอียด UV ก็หลายท่านก็สอบถามเข้ามานะครับว่าเวลาที่จะซื้อเครื่องพ่นฝอยละเอียดเนี่ยซื้อตัวไหนดีนะครับ ใช้งานง่ายพกพาสะดวกราคาไม่แพงก็เป็นตัวนี้เลยครับ AIROFOG U240 ครับจากนวัตกรรมจากประเทศเยอรมันในการพ่นกำจัดแมลงกำจัดเชื้อโรคครับ ตัวนี้ก็ดียังไงใช่ไหมครับ ข้อ1เนี่ยฮะตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าเนี่ยดียังไงใช่ไหมครับ ก็ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่มีปัญหาเวลาที่สตาร์ทไม่ติดหรือว่าอะไรพวกนี้ครับเพราะไฟฟ้าเนี่ยเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บใช้งานได้เลย แล้วก็เราก็จะมีสายพ่วงให้ครับสายพ่วงก็จะยาวถึง 10-30 เมตรนะครับ เวลาในการพ่นนะครับ ครับข้อ2ก็ มอเตอร์ก็เป็นตัวมอเตอร์ที่ออกแบบมา ให้ใช้งานได้นานแล้วก็ต่อเนื่องฮะ มีความแข็งแรงคงทนทนนานฮะตัวนี้ก็จะเป็นถัง พลาสติกที่มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงฮะ เวลาจุแล้วน้ำยาจะไม่รั่วจะไม่กัดแท้งนะฮะ เนี่ยครับมีความหนาแน่น ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น วัสดุที่ค่อนข้างเกรด A เลยนะฮะก็ ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดในการพ่นกำจัดแมลงก็ว่าได้นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายฮะ เพียงแค่ผสม น้ำเปล่ากับเคมีลงในแท้ง ก็วิธีการใช้ก็ไม่ต้องไป ทำอะไรยุ่งยากนะฮะกดปุ่มสตาร์ทปุ่มเดียวดูนะครับแล้วกดปุ่มเดียวนะฮะ กดปุ่มเดียวเครื่องก็ติดเลยฮะแล้วก็ที่เราต้องทำก็คือปรับขนาดละอองแต่ขนาดละอองมาตรฐานเนี่ยก็จะอยู่ที่1นะฮะก็จะเป็น ขนาดละอองที่ละเอียดแล้วก็ไมครอนก็อยู่ที่ต่ำกว่า30ไมครอนนะครับก็30ไมครอนก็เป็น ไมครอนที่ทางอนามัยรับรองนะครับว่าพ่นกำจัดแมลงกำจัดเชื้อโรคได้มีประสิทธิภาพนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ทำการเปิด จริงๆจะมีสายสะพายให้นะครับแต่พอดีไม่ได้มาโชว์เนี่ยครับก็ทำการเปิด ตัวนี้ก็พ่นต่อเนื่องได้นานเป็น 1-2 ชั่วโมงเลยนะครับก็ ตัวเล็กใช้งานสะดวกแล้วก็พกพาง่าย ราคาถูกก็ ผมแนะนำก็ทั่วประเทศรวมถึงเทศบาลอบตอบจ กำจัดแมลงก็ควรจะมีไว้นะครับบริษัทฟอกเกอร์นะครับเป็นผู้นำเข้านะครับก็คุณภาพดีราคาไม่แพงกำจัดแมลงได้ทุกเวลา นะครับโอเคครับ